สวัสดีครับอยู่กับผมแม็กแอคชั่นครับ เราอยู่กันที่บูธ Suzuki และนี่มาแล้วครับ มาตัวเป็นๆกันที่ประเทศไทยเรียบร้อยแล้ว ก่อนหน้านี้ใครดูคลิปเราจำได้ผมพาไปถ่ายรถคันนี้กันมาที่ประเทศญี่ปุ่นครับ และก็ถามเหลือเกินเพจลงแล้วหลายรอบว่า มาหรือยังมาเมื่อไหร่มาแล้วจะขายเท่าไหร่เป็นอย่างไรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับ สาย adventure สายลุยครับ DR-Z 4S จากทาง Suzuki ครับ คันนี้บอกเลยว่า Made in Japan นะคันนู่นราคาเปิดตัวอยู่ด้านหลังผมเลยครับ จากราคาครับเปิดตัวอยู่ที่ 359,000 บาทครับ เปิดตัวภายในงานครับ อยู่ที่ราคา 339,000 บาทครับเฮ้ยเขาบอกเลยนะ เปิดจองสิทธิ์ครั้งใหม่ให้คุณเป็นเจ้าของก่อนใคร ฟังมาว่าเห็นว่าวันนี้มีคนจองเจ้าคันนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ข้อดีอย่างหนึ่งของมันด้วยราคาก็เถียงไม่ได้ครับว่าเจ้ารถคันนี้มันคือรถ Import ทั้งคัน Made in Japan นะครับ เพราะฉะนั้น ก็อาจจะมีราคาค่าตัวที่ไม่ถูกลงสักนิดสักเท่าไหร่ แต่สำหรับใครที่เป็นแฟน Suzuki น่าจะชื่นชอบ รูปลักษณ์ของมันครับมาในสไตล์พร้อมลุยอย่างนี้ครับ เห็นไหม โดดเด่นเลยด้านหน้ารูปแก้วเนี่ย ชิ้นงานเป็นพลาสติกพร้อมลุยระบบเบรก ABS ตรงนี้มาให้ เครื่องขนาดนี้บอกเลยว่าพร้อมลุยไปได้กับคุณครับ แน่นอนว่าสเปคอาจจะไม่ได้มีอะไรโดดเด่นเป็นพิเศษมากนะ แต่ว่า นี่คือรถที่หลายคน request ที่หลายคนบอกว่ามาเมื่อไหร่มาแล้วฉันอยากจะจองมาแล้วฉันอยากจะได้ ก็ถือว่าเปิดจองผมไม่แน่ใจในเรื่องของโควต้าภายในงานว่ารับจองกี่คันนะ แต่ราคาขนาดนี้ก็มีความน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งครับ